คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องให้รักปรากฏตัว unreachable คาตาโอโมอิเซไกครับ สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพ ขณะนี้พี่โออยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาสุขุมวิทเอกมัยนะครับ ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ แล้วก็ยังขอบคุณไปถึงสหมงคลฟิล์มมงคลเมเจอร์ หรือมงคลภาพยนตร์ที่นำเข้าเรื่องนี้มาฉายด้วย เรื่องนี้พี่โอไปดูที่รอบสื่อมวลชนที่ เอส เอฟ Central World นะครับ แล้วก็ได้รับความประทับใจมากเพราะว่าเจออดีตสมาชิก บี เอ็น เค รีนะจังด้วย แล้วก็คือคือเราไปดูเนี่ยเราก็ได้รับ การ <laughs> เราก็ไปเห็นการโชว์ตัวของนักแสดงนักร้องที่เราชื่นชอบ แล้วเขาก็ยังมีขนมคุกกี้ unreachable น่ารักอร่อยอร่อยหวานหวานให้เราชิมด้วยนะครับ มันมันเหมือนกับว่าเราได้ใจไปใจเราให้กับหนังเรื่องนี้ไปแล้วอะแล้วดูหน้าปกสิ นักแสดงแต่ละคน เราชอบล่วงหน้าไปแล้ว แล้วเมื่อหนังจบความยาวหนังมันอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมง ห้า นาที สอง ชั่วโมง สิบ นาที โดยประมาณเนี้ยยาวเกินกว่า สอง ชั่วโมง แต่เรามีความรู้สึกเต็มอิ่มมาก ตอนแรกๆพี่โอก็หวั่นใจเพราะว่าทางมงคลเมเจอร์แจ้งว่าผู้เขียนบทเรื่องนี้คือผู้เขียนบทเรื่อง Monster นะครับ เป็นหนังที่หลายคนเขาดูแล้วดำดิ่งจมลึกอยู่ในห้วงแห่งความเศร้าโศก เพราะว่าตอนจบอันนี้เรา spoil เรื่องนั้นได้แล้วนะเอ่อตอนจบตอนจบเด็กชายสองคนเสียชีวิต แต่พี่โอกลับมองเรื่องนั้นอย่างมีความสุข ตอนพี่โอให้คะแนน Monster เนี่ยพี่โอให้อยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่าพี่โอมีความรู้สึกว่าเด็กสองคนในที่สุดแล้ว เขาก็อยู่ในโลกแห่งมีความสุขอยู่ happy ending อ่ะมัน happy ending สำหรับพี่โอ happy ending สำหรับเด็กสองคน แต่คนปัจจุบันที่มองว่าโลกเรามีอยู่เพียงแค่โลกปัจจุบันคือโลกที่เรามีชีวิตมีเลือดเนื้อเนี่ยเขาจะเห็นว่าเรื่องนี้เป็นโศกนาฏกรรมเขาจะไม่มีความสุขด้วย ก็แล้วแต่ต่างคนต่างมุมมองนะครับ แล้วพอบอกว่าเป็นผู้เขียนบท Monster คนก็ตีความไปกันใหญ่เลยว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันจะต้องโศกนาฏกรรมดำดิ่งแน่ๆเลย แต่พี่โอก็ สบายใจอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าผู้กำกับคือโนบุฮิโร่โดอิจากเรื่อง Be With You หนังปี สองพันสี่ เรื่องนั้นก็เป็นหนังโศกนาฏกรรมเหมือนกัน คือตัวแม่เสียชีวิต ตัวพ่อกับลูกอยากจะเจอแม่อีกสักครั้งในวันที่ฝนตกหรือวันที่ฝนไม่ตกเนี่ยจำไม่ได้แล้ว <laughs> มันนานนานแล้ว ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ แต่พี่โอเห็นว่าเรื่องนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ดูแล้วมีความสุข ถึงแม้ว่าจะมีความพลัดพรากจากกันก็แล้วแต่ พี่โอไม่มองว่าความพลัดพรากจากกันเป็นเรื่องเลวร้ายนะครับ คือตราบใดก็แล้วแต่ที่จิตใจของเรามีความสุขเนี่ย ต่อให้ตัวละครตาย ต่อให้ไม่สมหวังในสายตาของคนอื่น แต่ถ้าเขามีความสุขพี่โอก็ถือว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่มีความสุข เรื่องนี้ก็เช่นกัน เรื่องนี้มีความไม่สมหวัง ชื่อเรื่องภาษาญี่ปุ่นคือ คา คาตาโอโมอิเซไก คาตาโอโมอิคือ ประมาณรักเขาข้างเดียวรักที่ไม่สมหวัง ประมาณนี้เซไกคือโลก สามคนนี้อยู่ในโลกของพวกเธอตามลำพังนะครับ สามคนนี้เจอกันตั้งแต่ตอนที่เป็นนักเรียนประถม อยู่ในคณะนักร้องประสานเสียงของโรงเรียน ก็มีคนโต เอ่อ คนไหนโตสุดอะ <laughs> ฮิโรเซชิสึเป็นคนนี้ชื่อยูกะนะครับคิโยฮาระคายะคนนี้ชื่อ อืมซากุระแล้วก็มิซากินี่สุกิซากิฮานะแล้วยังมีริวสุเกะโยโกฮาม่าแสดงเป็นเทนมะด้วยตามเนื้อเรื่องที่เขาให้ spoil ได้ spoil ได้เพียงแค่เนื้อเรื่อง และตามตัวอย่างภาพยนตร์เท่านั้นนะครับเขาบอกแค่บอกได้แค่ว่าสามคนนี้ เจอกันตั้งแต่คณะประสานเสียงครั้งนั้นตั้งแต่ตอนประถมต่างคนตอนนั้นอายุสิบขวบเก้าขวบแปดขวบตามลำดับ แล้วหลังจากนั้นสามคนก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เป็นเวลาสิบสองปีมีความสุขอยู่ในโลกส่วนตัวของพวกเธอมาตลอดจะกินจะไปเที่ยวจะกินอาหารจะไปไหนมาไหนด้วยกันหรือจะแยกกันไปก็แล้วแต่ต่างคนต่างก็แบบว่าไปเรียนมหาลัยบ้างทำงานบ้างเป็นพาร์ทไทม์บ้างเต็มเวลาบ้าง ก็แล้วแต่ทุกคนแล้วก็กลับมาเจอกันที่บ้านนะครับอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขแต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของพวกเธอ routine เนี่ยสิ่งที่เป็นชีวิตกิจวัตรประจำวันของเธอก็เปลี่ยนไปเมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งที่แสดงโดยริวสุเกะโยโกฮาม่าในเรื่องชื่อเทนมะ เข้ามาปรากฏตัวนะครับมาพอมาปรากฏตัวแล้วก็เกิดการความรู้สึกในอดีตหรือว่าความรู้สึกเดี๋ยวจะเริ่ม spoil แล้วต้องพยายามพูดให้ไม่ให้ spoil นะครับ เมื่อมีผู้ชายคนนี้เข้ามา มันก็ทำให้ความ ชีวิตประจำวันของพวกเธอก็เปลี่ยนไป พูดมันพูดได้แค่นี้มันน่าเสียดายมากเลยหนังหนังดีที่เราอยากพูดมันจะพูดไม่ได้เหมือนเหมือน ถ้าเราพี่โอยกตัวอย่างหนังเรื่องใดขึ้นมานะคุณผู้ชมก็จะจับทางได้เลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้มันจะมีทางเป็นยังไงเรื่องลึกลับหักมุมซับซ้อนของเรื่องนี้จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นพี่โอจะไม่สามารถพูดเรื่องอื่นมาเทียบเคียงได้เลยแต่พูดเฉพาะที่มันเป็น เอ่อเป็นผลงานของผู้กำกับผู้เขียนบท แต่มันมีสิ่งที่ร่วมกันบางอย่างนะครับคือพี่โอมีความเชื่อพี่โอมีความเชื่อในเรื่อง ในเรื่องจักรวาลนะครับว่าจักรวาลไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตแค่เราเท่านั้น มันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เราไม่รู้อีกเยอะและ สิ่งนั้นเนี่ยหรือโลกนั้นมันก็อาจจะไม่เหมือนที่เราคิดไม่เหมือนที่เราจินตนาการ สมมุติว่าอันนี้สมมุตินะสมมุตินะไม่เกี่ยวกับหนังนะสมมุติว่าโลกของผีเราจะคิดว่าผีคือคนที่ตายไปแล้วแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบผีๆจะ เป็นผีที่โหดร้ายเป็นผีที่น่ากลัวเป็นผีที่หิวโหยนะครับ แต่เรามันจะเหมือนอ่ะอันนี้พูดถึง Monster ได้ Monster เนี่ยเด็กอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งไปแล้วเด็กสองคนนั้นแต่เขาอยู่อย่างมีความสุขเพราะโลกอีกโลกหนึ่งของเขาที่เขาย้ายไปใหม่เนี่ยมันก็เป็นโลกที่สมบูรณ์แบบในแบบของเขา นะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนั้นดูแล้วมีความสุข นะ พี่โอพูดได้แค่เรื่องที่เกี่ยวข้องคือ Monster กับ บี วี ยู บี วี ยู มันจะนานเกินไปเดี๋ยวจะลืมนะครับ ก็ให้รักปรากฏตัว ตรงนี้คำโปรเขียนว่าความรักของฉันเธอมองเห็นบ้างไหม ก็แสดงว่ามีเรื่องความรักมาเกี่ยวข้อง เป็นดราม่าโรแมนติกด้วยนะครับ เป็นดราม่าโรแมนติกแฟนตาซี ไม่มีสยองขวัญนะ เรื่องนี้ไม่ได้จัดอยู่ในประเภทสยองขวัญระทึกขวัญ เพราะฉะนั้น จะมาคุณผู้ชมจะตู่ไปเองว่าเอ้ยนี่หนังผีหรือเปล่าหนังหลอกวิญญาณหลอกหลอนหนังมี ฆาตกรโรคจิตหนังตื่นเต้นระทึกขวัญหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับถึงถึงจะมีอ่ะสมมุติว่าสมมุติว่ามีผีก็ไม่ใช่หนังสยองขวัญสมมุติว่ามีฆาตกรโรคจิตก็ไม่ใช่หนังระทึกขวัญเป็นหนังที่ใครๆก็ดูได้เมื่อวานพี่โอเห็นเฟซน้องจิงโจ้ที่เป็นแฟนคลับของเรานะก็บอกว่าดูจบแล้วอยากชมภาคสองทันทีนะครับแล้วคุณลีลาจังดูจบออกมาก็เห็นว่าหน้าตาเธอดูมีความสุขอิ่มเอมพี่โอกับน้องไปดูเรื่องนี้ก็ดูจนจบเครดิตขึ้นเลยละแล้วก็ดูแล้วก็ตบมืออย่างมีความสุขนะครับ ท้ายเรื่อง มีเครดิตตัวหนึ่งด้วยใช่ไหม จำไม่ได้ละเพราะว่ามันเหมือนจะมีพวกเธอจะต้องพากันไปที่ไหนแหละอ่าทีนี้สปอยไปแล้วเนี่ยนะว่าในที่สุดพวกเธอก็อยู่ยันจบเรื่องนะครับอ่ะแล้วผู้ชายล่ะผู้ชายไม่มีในโปสเตอร์ไม่ไม่พูดดีกว่าไม่บอกดีกว่านะครับให้คุณผู้ชมไปหาดูเอง สิ่งที่ คิดว่าคล้ายกับเรื่องนี้คือ โลก ที่ทับซ้อนกัน อย่างเรื่อง Monster ก็มีแนวคิดที่สำคัญกับเรื่องนี้ ไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวจะสปอยส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ เห็นชัดคือเรื่องนี้อ่าอันนี้ตรงนี้ขอสปอยเพราะว่ามันแต่ว่าไม่ได้สำคัญกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่คือเรื่องนี้มันมี คนไม่ดีนะครับแล้วคนไม่ดีเนี่ยทำให้เรานึกถึง เด็กสิบสี่ที่พารากอนมากๆมัน มันต้องเป็นลักษณะนี้แหละคนที่สร้างความเสียหาย ให้กับสังคม โดยที่ไม่รู้สึกตัวเลยว่าตัวเองทำผิดทำพลาดเพราะว่า เห็นว่าตัวเองเป็นเด็กอยากจะทำอะไรก็ได้ทำไปก็ไม่มีความผิดทำไปกฎหมายก็สังคมก็ให้อภัยเพราะกฎหมายอ่อนนะครับหรือว่าจะติดสถานพินิจแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกมาพอออกมาแล้วก็ไม่ได้ระลึกไม่ได้สำนึกอะไรตรงนี้ดูแล้วน้ำตาไหลพรากเลยทีเดียวไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะแต่ว่ามันมีตัวละครนี้อยู่แล้วก็เกี่ยวข้องกับ พ่อคุณพ่อคุณแม่ที่เขาสูญเสียลูก ไปจากเหตุการณ์สมมติว่าเป็นเหตุการณ์พารากอนแล้วกัน มัน มันเศร้าอะครับ มันมันมันเศร้าแล้วมันมันมันคือสิ่งที่เห็นได้ในเรื่องจริง มันไม่ใช่เหตุพารากอนอย่างเดียวหรอก มันมีเหตุกราดยิงเหตุอื่นๆอีกเยอะแยะ นี่พี่โอพูดนี่พยายามจะไม่ได้บอกสปอยไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่นึกขึ้นมาได้ เอาเป็นว่าเรื่องนี้พี่โอให้ แปดเต็มสิบ เพลงเพราะมากครับ โดยเฉพาะเพลงประสานเสียงในโรงเรียน ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยคลิปนี้ขอบคุณมงคลเมเจอร์ แล้วก็ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์โดยเฉพาะสาขาสุขุมวิทนะครับ ตอนนี้เขามีโปร ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัส เวลาตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไปราคาเพียงแค่ที่นั่งละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีโปรเช้าวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ แต่ราคาสูงกว่านี้นิดนึง โปรวันพุธก็ยังคงมีเหมือนเดิม ก็อยู่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เอกมัยนะครับ ไม่ใช่ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิท ถึงแม้ว่าชื่อสาขาจะเป็นสุขุมวิท แต่ตอนนี้เขาก็เพิ่มเป็นสุขุมวิทเอกมัยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องขออภัยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อืม สวยไหม สวยทุกคนเลยครับเรื่องนี้